สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการพัฒนาสมรรถภาพทางกายกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายและความสำคัญของสมรรถภาพทางกายนะครับ สมรรถภาพทางกายคือความสามารถของระบบต่างๆในร่างกายที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ บุคคลที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดีจะสามารถประกอบกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างกระฉับกระเฉงไม่เฉื่อยชา ไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปและยังมีพลังพอสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมในยามว่าง ประเภทของสมรรถภาพทางกายสามารถจัดแบ่งได้สองกลุ่มดังนี้ หนึ่ง สมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ สอง สมรรถภาพทางกลไกหรือสมรรถภาพเชิงทักษะปฏิบัติหรือทักษะสมรรถนะ ครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับ สมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพคือความสามารถของระบบต่างๆในร่างกายประกอบด้วยความสามารถเชิงสรีรวิทยาด้านต่างๆที่ช่วยป้องกันบุคคลจากโรคที่มีสาเหตุมาจากภาวะขาดการออกกำลังกายนับเป็นปัจจัยหรือตัวบ่งชี้ของการมีสุขภาพที่ดีและการมีชีวิตที่ดีส่วนองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง องค์ประกอบของร่างกายนะครับ ก็หมายถึงสัดส่วนปริมาณไขมันในร่างกายกับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมัน ซึ่งหาได้โดยใช้การวัดดัชนีมวลกายหรือค่า บี เอ็ม ไอ โดยใช้สูตร บี เอ็ม ไอ เท่ากับน้ำหนักตัวนับเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนะครับค่าดัชนีมวลกายที่เหมาะสมสำหรับอายุ สิบสาม ปีถึง สิบหก ปีนะครับ ก็ตามตารางนี้เลยนะครับ สอง ความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิต หมายถึงความสามารถในการลำเลียงออกซิเจนไปยังเซลล์กล้ามเนื้อต่างๆของระบบไหลเวียนโลหิต สาม ความอ่อนตัวหรือยืดหยุ่น หมายถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวได้สูงสุดของข้อต่อ สี่ ความอดทนของกล้ามเนื้อ หมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อในการหดตัวซ้ำๆหรือคงสภาพหดตัวครั้งเดียวเป็นเวลานาน ห้า ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ หมายถึงปริมาณสูงสุดที่กล้ามเนื้อสามารถออกแรงต้านทานในช่วงการหดตัวหนึ่งครั้ง ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสมรรถภาพทางกลไก หรือสมรรถภาพเชิงทักษะปฏิบัติหรือทักษะสมรรถนะนะครับ สมรรถภาพทางกลไกหรือสมรรถภาพเชิงทักษะปฏิบัติหรือทักษะสมรรถนะ หมายถึงความสามารถของร่างกายที่ช่วยให้บุคคลสามารถประกอบกิจกรรมทางกายได้ดีโดยเฉพาะการเล่นกีฬานะครับ ต่อไปเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับของสมรรถภาพทางกลไกนะครับ หนึ่ง ความคล่องตัว หมายถึงความสามารถในการเปลี่ยนทิศทาง การเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ทั้งในขณะอยู่กับที่และเคลื่อนที่ สอง การทรงตัว หมายถึงความสามารถในการรักษาสมดุลของร่างกายเอาไว้ ทั้งในขณะที่อยู่กับที่และเคลื่อนที่โดยร่างกายไม่เสียการทรงตัว สาม พลังกล้ามเนื้อ หมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งส่วนใด หรือหลายๆส่วน ของร่างกายหดตัวเพื่อทำงานด้วยความเร็วสูง แรงหรืองานที่ได้เป็นผลรวมของความแข็งแรงและความเร็วที่ใช้ในระยะเวลาสั้นๆ สี่ ความเร็ว สปีด หมายถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งอย่างรวดเร็วและปลอดภัย ห้า การประสานสัมพันธ์ หมายถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างกลมกลืนและมีประสิทธิภาพเป็นการทำงานประสานสอดคล้องกันระหว่างตา มือ เท้า หก เวลาปฏิกิริยาตอบสนอง หมายถึงระยะเวลาที่ร่างกายใช้ในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ ต่อไปเป็นการสร้างเสริมและพัฒนาสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพด้วยการออกกำลังกายและการพักผ่อนนะครับ การออกกำลังกายนะครับ ข้อที่หนึ่ง การเลือกกิจกรรมในการออกกำลังกายต้องเลือกกิจกรรมให้เหมาะสมกับตนเอง โดยพิจารณาถึงความเหมาะสมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เพศ สอง อายุ สาม ความชอบและความถนัด สี่ ฐานะ ห้า ความสะดวก และ หก สภาพของร่างกายนะครับ ข้อที่สองนะครับ การวางแผนในการออกกำลังกาย ข้อที่หนึ่ง ควร สวมเครื่องแต่งกายนะครับ ให้เหมาะสมกับการออกกำลังกายแต่ละประเภท สอง อบอุ่นร่างกายด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ สาม หากมีความผิดปกติ ความผิดปกติของร่างกายระหว่างการออกกำลังกาย ควรหยุดพักทันที สี่ ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สัปดาห์ละประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ห้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายเสร็จแล้ว หก เริ่มออกกำลังกายแบบง่ายๆไปสู่กิจกรรมที่ยากขึ้น ซึ่งควรใช้เวลาในการออกกำลังกายครั้งละไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาทีนะครับ นะครับ อันนี้คือ ตารางตัวอย่างของการวางแผนการออกกำลังกายรายเดือนนะครับ ก็จะเป็นแบ่งเป็นอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งเราอาจจะตีแบดมินตันนะครับ วิ่งตอนเย็นนะครับ เล่นเปตองนะครับ แล้วแต่ความชอบของเรานะครับ ต่อไปนะครับเป็นการพักผ่อนการคลายเครียดนะครับ ก็จะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับ ก็จะมีวิธีที่หนึ่งคือการพักผ่อนด้วยการนอนหลับนะครับ เป็นการนอนหลับสนิทและเพียงพอทำให้การหลั่งของสารในร่างกายทำงานได้ดีนะครับผม ข้อที่สอง การวางแผนด้วยการพักผ่อนด้วยการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ การพักผ่อนตามความชอบของแต่ละบุคคลก็สามารถ ทำได้นะครับ เกิดจากความเพลิดเพลินให้มีความสุขตามความพึงพอใจเช่น การเล่นดนตรี ร้องเพลงดูหนังไปเที่ยว ทำกิจกรรมนันทนาการนะครับผม นะครับสำหรับอันนี้คือ ตารางการพักผ่อนนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ดูภาพยนตร์ต่อจิ๊กซอว์นะครับ ไปเที่ยวน้ำตกนะครับ เป็นการผ่อนคลายร่างกายนะครับ จะได้ไม่เครียดนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ การพักผ่อนเราอาจจะแบ่งได้สองประเภทนะครับ หนึ่งคือการพักผ่อนทางร่างกายนะครับ โดยการหยุดพักจากการทำงาน การออกกำลังกาย ทำได้โดยการหยุดพักการนอนหลับนะครับ สองนะครับ การพักผ่อนทางจิตใจ เป็นการหยุดคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่คิดมาเป็นเวลานาน โดยทำจิตใจให้ผ่อนคลายเพลิดเพลินด้วยการทำกิจกรรม เช่น ฟังเพลง เล่นดนตรี นั่งสมาธินะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนในชั่วโมงนี้ ในเรื่องของการพัฒนาสมรรถภาพทางกาย ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้จากการเรียนในชั่วโมงนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ดียิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ครูต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ